สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายๆคนกำลังรอคอยกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องราววันพีซในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับเต็มนะครับผมในวันนี้มันได้มาแล้วนะครับ ผมบอกกันเลยว่ามันระทึกแน่นอนนะครับ เรื่องราวกลับมาสู่ปัจจุบันแล้ว เรื่องราวนี้นะครับผมจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ กับวันพีซในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับเต็มครับ เรื่องราวของเราในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั้นยังคงเริ่มต้นขึ้นอยู่ในอดีตนั่นเองครับ แต่มันไม่ใช่อดีตอันไกลเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้ว แต่มันคือช่วงเวลาเมื่อหลายเดือนก่อน ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นมา เคียวชิโร่ได้มาบอกกับฮิโยริเอาไว้ว่าตัวของท่านน่ะ ได้ทำเกินกว่าที่ท่านจะทำได้อีกรอบแล้วนะ ท่านฝืนตัวเองอีกแล้ว และกระผมก็คิดว่ามันอันตรายกับตัวท่านเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นตัวท่านเองควรจะพกถุงเลือดเอาไว้ในชุดกิโมโนของท่าน ในตอนนี้โอโรจิเองก็คลั่งตัวท่านมาก มันรักตัวท่านมันอยากจะได้ตัวท่านมาก และมันก็ไม่ได้รู้เลยว่าท่านน่ะคือลูกสาวของท่านโอเด้ง มันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับท่าน แต่ในกรณีที่ไม่เกิดอะไรเกินเลยแล้วก็กระผมจะเป็นคนจัดการแยกเรื่องราวนี้เอง โคมุราสกิจะไม่มีวันได้ลงเอยกับโอโรจิ ผมจะแยกมันด้วยความตายเองขอรับ ท่านช่วยอดทนต่ออีกหน่อยเถอะ อดทนต่ออีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น มันก็จะถึงเวลา ยี่สิบ ปีและทุกอย่างจะต้องคลี่คลาย แล้วจากนั้นนะครับผมวันเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับ โดยในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาเดียวกับที่โอโรจิได้รับสารนะครับผมว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคิเนมอน คันจูโร่ คิคุ โมโมโนสเกะ พวกมันได้กลับมายังวาโนะแล้ว เวลาได้ผ่านไปครบ ยี่สิบ ปีแล้ว พลังของโทคิมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นสินะ เมื่อโอโรจิได้เห็นกระดาษที่เขียนเรื่องราวพวกนี้ โอโรจิก็ตื่นกลัวเป็นอย่างมาก ตัวของไคโดที่กินเหล้าอยู่ข้างๆโอโรจิก็ได้บอกว่าเรื่องราวเนี้ยนะ มันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไงกัน คนที่เดินทางข้ามเวลามาจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยนะ ความสามารถแบบนั้นมันจะมีจริงได้ยังไง และพวกมันสามารถหนีออกมาจากปราสาทที่กำลังถูกไฟไหม้ได้ยังไงกัน โอโรจิ แกกลัวไปเองหรือเปล่า บางทีนะอาจจะมีใครบางคนมาแกล้งแกก็ได้นะ เพราะในตอนนี้แกกำลังกลัวอยู่ยังไงล่ะ ไม่ เนี่ยเป็นเรื่องจริง ตัวข้าไม่ต้องสงสัยกับเรื่องราวนี้เลย ดูจดหมายนี่สิ ไอ้พวกลูกน้องของข้า จงไปดูที่ชายฝั่งทุกที่เลยนะ พวกมันจะต้องพยายามเข้าประเทศนี้อย่างแน่นอน โอโรจินะครับ ผมได้รีบเปิดประตูไปสั่งลูกน้องของเขาทุกคนให้เฝ้าระวังในทันที งั้นเหรอโอโรจิ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็แกก็อย่าเพิ่งฆ่าพวกมันก็แล้วกัน ถ้าพวกมันยังมีชีวิตรอดอยู่จริงๆ ตัวของฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะถามพวกมันยังไงล่ะ ไอ้พวกเศษซากของโคซึกิจากเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แกเชื่อใจฉันได้เลยนะไคโด ไอคนที่มันเขียนจดหมายนี้มาน่ะเราเชื่อใจมันได้ไอคนที่มันเขียนจดหมายให้เราน่ะ มันเป็นลูกของนักแสดงละครยังไงล่ะและแกรู้ไหม พ่อแม่ของมันเนี่ยได้ถูกจัดการฆ่ากลางเวทีในขณะที่พ่อแม่ของมันกำลังแสดงอยู่ยังไงล่ะมันเกิดขึ้นในตอนที่เกิดการกวาดล้างตระกูลของฉันยังไงล่ะเพราะฉะนั้นไอ้หมอนี่ชีวิตของมันน่ะรู้แต่เพียงการแสดงเท่านั้นหลังจากที่พ่อแม่ของมันได้ตายลงเหมือนหัวใจมันได้แตกสลายชีวิตของมันกลายเป็นการแสดงมาโดยตลอดมันมักจะรับบทแสดงเป็นคนอื่นมาเสมอ เพราะฉะนั้น ข้าก็เลยได้มอบหมายเป้าหมายให้กับมันต่อยังไงล่ะมันรู้ดีว่าข้าน่ะคือสายหลักของตระกูลคุโรซึมิและข้าจะช่วยมันในการจัดการคนที่ฆ่าพ่อแม่ของมันเพราะฉะนั้นข้าเลยได้มอบหมายให้มันไปใช้ชีวิตเยี่ยงโคซุกิและตายเยี่ยงโคซุกิโดยที่ไม่ให้ใครรู้ยังไงล่ะมันเป็นบทบาทสำคัญที่ข้าได้มอบให้กับมัน และมัน ก็ยอมเล่นบทนี้อย่างเต็มใจนี่เป็นเกียรติของข้า ข้ากำลังมองหาที่ที่ข้าจะได้ตายอยู่การได้รับบทนี้ถือเป็นเกียรติของข้ายิ่งนักแกเข้าใจไหมล่ะไคโด การที่มันได้รับบทให้เล่นเป็นบทบทหนึ่งถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันจะสามารถทำให้มันมีความสุขได้แล้วพวกนักแสดงนะมันคิดแบบนี้และหลังจากที่แผนการของฉันได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยทุกครั้งที่ฉันไปยืมตังค์จากโอเด้งฉันได้เอาเงินมาสองเท่าเสมอเลยแกรู้ไหมล่ะมันถึงทำให้ฉันมีตังค์มาสร้างพันธมิตรกับแกได้ยังไงล่ะรวมไปถึงข้อมูลของไอ้หมอนี่เนี่ยมันก็ยังช่วยแกด้วยไม่ใช่หรือไงกันข้อมูลถึงการจู่โจมของโอเด้งน่ะแกก็สามารถเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของแกได้แล้วแกรู้ไหมล่ะไคโดว่าไอ้หมอนี่นะมันบ้าขนาดไหน มันแทบจะยอมตายไปกับพวกลูกน้องของโอเด้งในการประหารเลย มันน่ะไม่มีอารมณ์ไม่มีจิตใจจนกว่าฉันจะบอกให้มันหยุดเล่นบทบทนั้นยังไงล่ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้มันคือหนึ่งในข้ารับใช้ของโอเด้งอย่างแท้จริงสิ่งเดียวที่มันทำคือการส่งข้อมูลมาให้ฉันนอกจากนั้นมันคือพวกของโอเด้งและหลังจากนั้นเหตุการณ์ของเราก็ได้พาล่วงเลยมายังปัจจุบันนะครับผมแผนการทุกอย่างที่ได้สร้างเอาไว้ซามูไรทั้ง สี่พันสองร้อย คนที่ได้รวบรวมตัวกันมาถูกนัดไว้ว่าในวันนี้ในปัจจุบันแห่งนี้พวกเราจะไปบุกโอนิกาชิมะกันแต่ไม่เลยครับผมเมื่อวันเวลานั้นมาถึงกลับมีเพียงเหล่าก้าวปอกดาบแดงเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครโผล่มาที่นี่เลย ได้โปรดเถอะท่านโมโมโนสุเกะอย่าหยุดพวกเราเลยแต่แต่ทุกคน มันคือการฆ่าตัวตายนะ คิเนมอนคันจูโร่ ไลโซ คิคุ คาวามัสึ อินุอาราชิ อาชูระ หยุดเดี๋ยวนี้ จงอยู่กับที่ซะ แต่ดูเหมือนว่าเหล่าก้าวปอกดาบแดงนั้นจะไม่ฟังโมโมโนสุเกะอีกต่อไปแล้ว พวกเขาจะต้องเดินทางไปจัดการกับไคโดให้จงได้ เราจะไม่ยอมแพ้หรอกท่านโมโมโนสุเกะ มันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันที่ไม่มีใครมาที่นี่เลย พวกเราจะได้แอบลอบเข้าไป และตัดหัวไคโดออกมา ก่อนที่จะมีใครเห็นพวกเรายังไงล่ะ ตราบเท่าที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ พวกเราจะไม่มีวันยอมแพ้ คิเนมอนนั้นได้ป่าวประกาศออกมาด้วยความห้าวหาญของซามูไร เรือขนาดเล็กของพวกเขาได้เริ่มแล่นเข้าไปและมุ่งหน้าออกไปสู่โอนิกาชิมะ มันช่างน่าแปลกประหลาดยิ่งนัก ที่ในคราวนี้แผนการของเราก็หลุดเล็ดลอดไปถึงโอโรจิได้ มันต้องมีใครบางคน พวกเรารู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันต้องมีใครบางคน ที่มันต้องเป็นหนอนบ่อนไส้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการจะคิดถึงมันอีกต่อไปแล้ว ข้าขอบอกพวกเจ้าทุกคนเอาไว้เลยนะ ถึงจุดนี้แล้วน่ะ ข้าไม่ต้องการจะรู้แล้ว ข้าไม่อยากจะรู้แล้ว ว่าใครกันเป็นหนอนบ่อนไส้ที่เป็น spy ในกลุ่มพวกเรา คีคุเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอก็โกรธขึ้นมา และเข้าไปกระชากคอคิเนมอนในทันที คิเนมอน นี่มันไม่ใช่เจ้าเลยนะ เจ้าน่ะควรจะหามันให้เจอสิ แล้วก็นำมันออกไป ถ้าเราหามันไม่เจอ ถ้าเราหาหนอนบ่อนไส้นั้นไม่เจอ เราก็ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้นะ แล้วจะทำยังไงกันล่ะ แค่เราพูดแบบนี้ มันคงไม่มีใครออกมายอมรับหรอก และในตอนนั้นคันจูโร่ก็ได้พูดออกมา เราต้องทำ เราต้องทำแบบที่คีคุพูดนั่นแหละ คิเนมอนฟังให้ดีนะ เราจะมาจบเรื่องนี้ และจัดการเรื่องนี้ให้สิ้นซากไป ฟังให้ดีนะทุกคน ฉันนี่แหละ คือหนอนบ่อนไส้คันจูโร่ นี่แกพูดอะไรของแกน่ะ หยุดพูดเล่นแบบนี้ได้แล้ว พวกเราเกือบจะตายมาด้วยกัน ในการโดนต้มครั้งนั้นนะ ก็ใช่นะสิ และฉันก็พร้อมที่จะตายไปพร้อมกับพวกแก มันจะเป็นการที่ฉันนั้นทำให้บทบาทของฉันได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบยังไงล่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตัวของฉันได้สูญเสียความรู้สึกไป และฉันก็หาที่ให้ตัวของฉันจะได้พบกับจุดจบมาโดยตลอด ตั้งแต่แรกแล้ว พวกแกน่ะ ไม่เคยรู้จักตัวตนของฉัน คันจูโร่ ที่พวกแกได้รู้จักมาตลอด ไม่เคยมีตัวตนอยู่ แม้ว่าตัวของฉันเอง จะได้ผ่านทุกข์ผ่านสุขกับพวกแกมาโดยตลอด พวกแกอาจจะไว้ใจฉันมาก ตัวของฉันเองก็ขอบอกไว้เลย ว่าฉันไม่ได้ถูกสั่งหรือไม่ได้มีเจตนาใดๆ ที่จะทำร้ายพวกแก และฉันก็คงไม่มีวันที่ฉันจะทำร้ายพวกแกด้วย สิ่งเดียวที่ฉันทำก็คือการส่งข้อมูลให้กับนายท่านโอโรจิ ทำไมกันล่ะทำไมกันล่ะคันจูโร่ทำไมแกถึงทำแบบนั้นคิคุได้ถามคันจูโร่ไป เพราะว่าชื่อของฉันน่ะ คือคันจูโร่คุโรซึมิยังไงล่ะ แค่นี้มันเป็นเหตุผลได้เพียงพอไหมล่ะฉันฉันไม่อยากจะเชื่อเลยคิคุยังคงบอกต่อฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกน่ะเป็นคนที่เอาแผนการของเราไปให้กับศัตรูแกเป็นคนที่ขายเพื่อน แกรู้ไหมล่ะพวกแกทุกคนรู้ไหม ว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดมาน่ะมันเป็นไปได้อย่างสวยงามเลยล่ะการที่ยาซึเอะนั้นยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่นัดหมายของพวกเราน่ะฉันก็รู้ถึงเรื่องนั้นดี เพราะฉะนั้นฉันเลยได้จัดการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างและการตายของยาซึเอะนะมันเป็นการตายที่สูญเปล่ายังไงล่ะหรือแม้แต่ในตอนเกาะโซยังไงล่ะถ้าเราไม่มี Vivre Card เราไม่มีวันกลับไปโซได้และในตอนที่แจ็คได้โผล่ไปที่โซน่ะพวกแกก็ได้เริ่มสงสัยอินุอาราชิแต่ไม่มีใครสงสัยตัวฉันเลยและทันใดนั้นเองเรือของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนั้นก็ได้โผล่ออกมาต่อหน้าพวกเขาเหล่าลูกน้องของไคโดนั้นได้รับการแจ้งจากโอโรจิมาแล้วว่าจะมีซามูไรเดินทางมาที่นี่จริงๆและทุกอย่างก็เป็นไปตามที่โอโรจิพูดในเรือนั่นต้องมี spy ของโอโรจิอยู่สินะใช่แล้วมันต้องมี spy อยู่แน่นอนและคาจูโร่ก็ได้บอกว่าข้านี่แหละคือ spy จากนั้นนะครับผมคิเนมอนเมื่อได้ฟังทุกอย่างมาเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะฟังอะไรต่อไปแล้วเขาได้จัดการฟันหัวของคาจูโร่ในทันทีแต่ดูเหมือนว่าคาจูโร่ก็ยังคงพูดต่อได้มันคงจะเป็นความสนุกมากเลยแหละถ้าข้าจะได้สู้กับพวกเจ้าและตายพร้อมกับพวกเจ้าในเรือลำนี้แต่ท่านโอโรจิได้บอกข้าไว้แล้วว่าให้ข้าหยุดแผนการนี้เขาได้บอกข้าเอาไว้ว่าข้าปฏิบัติงานได้ดีมากและให้ข้ายุติบทบาทลงซะและนำตัวของโมโมโนสึเกะมาที่โอนิกาชิมะเสียงของคันจูโร่นะครับผมจากที่ดังอยู่บนเรือนะครับจู่ๆเสียงนั้นก็ดังอยู่ที่ชายฝั่งและพบว่าคันจูโร่ได้จับตัวโมโมโนสึเกะเอาไว้แล้วนั่นมันโมโมโนสึเกะท่านโมโมโนสึเกะอะไรกันคันจูโร่ทำไมแกถึงไปอยู่ตรงนั้นได้และเมื่อทุกคนหันกลับมาดูคาจูโร่ที่ถูกฟันไปเราก็จะได้รู้นะครับผมว่านั่นไม่ใช่ร่างจริงของคาจูโร่มันเป็นเพียงรูปวาดที่ถูกวาดขึ้นมาเท่านั้นไม่นะ คาจูโร่ที่เรารู้จักวาดรูปไม่เป็นนี่นะและเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าจริงๆแล้วคันจูโร่เป็นคนที่วาดรูปเก่งมาโดยตลอดแต่มันแกล้งวาดรูปห่วยให้เราได้เห็นกันสถานการณ์ทุกอย่างในตอนนี้ตกอยู่ในมือของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแล้วดูเหมือนว่าซามูไรนะครับผมคงไม่มีปัญญาไปสู้กับเรือของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรที่มากันถึงสามลำเรือของพวกก้าวปอกดาบแดงนั้นมันลำแค่ขี้ประติ๋วเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงวินาทีนั้นเองปาฏิหาริย์ก็จะได้เกิดขึ้นได้มีการจู่โจมมาจากทางขวา ขอโทษทีนะทุกคน ฉันมาสายไปหน่อยนะ และเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าเรือเตาสั้นซันนี่นะครับได้มาที่นี่แล้ว และทันใดนั้นเองนะครับผมภายใต้เรือของพวกคินเนมอนนั้นก็ได้มีบางอย่างผุดขึ้นมา มันมีอะไรอยู่ใต้น้ำนั่น และสิ่งที่ผุดขึ้นมานะครับผมก็คือเรือของลอนั่นเอง ไอ้พวกซามูไร พวกแกน่ะประมาททะเลแห่งนี้เกินไปแล้ว และในช่วงวินาทีต่อมานะครับผมก็ได้มีการโจมตีมาจากทางซ้ายอีก นี่มันมีเรือโง่ๆกับไอ้พวกซามูไรมาอยู่ที่อ่าวนี้บ้าอะไรกันเนี่ย เมื่อคันจูโร่ได้เห็นดังนั้นนะครับผมเขาก็ต้องตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะว่าทุกอย่างนี้มันไม่ได้อยู่ในแผน ตัวของคันจูโร่ไม่ได้รู้ถึงเรื่องราวพวกนี้ด้วยเลย เหล่าทหารของไคโดต่างงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปหมด นั่นเราสมควรจะมาจมเรือซามูไรพวกนั้นไม่ใช่หรอ แต่ในตอนนี้มันมีโจรสลัดเข้ามาร่วมด้วยแล้ว พวกมันมาจากยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดเลย พวกเรา พวกเราต้องจับมัน เฮ้ยไอ้พวกบ้า ลูฟี่นะครับผมได้ตะโกนไปหาพวกของไคโดเลย แกจะมาตามล่าซามูไรในเรือจิ๋วๆเนี่ยนะ แกบ้าไปแล้วหรือไงกัน พวกแกอยู่ในทะเล พวกแกก็ต้องเจอกับโจรสลัดสิ และคนที่ปรากฏตัวออกมานะครับผมคือสามโจรสลัดจากยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด ลูฟี่ ลอ แล้วก็คิดได้มารวมตัวกันแล้ว และเรื่องราวในวันพีซของตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมก็ได้จบลงตรงนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเลยครับ ดุเดือดเลยแหละครับผมบอกกันเลยตอนนี้แม่งโคตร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 พีคนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมคงต้องรอติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยนะครับผิดพลาดประการใดตรงไหนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแปลอาจจะไม่เหมือนเวอร์ชันไทยมากนะครับ เพราะว่าเราแปลมาจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ รีบแปลมาให้ฟังกันก่อนนะครับผมเรื่องราวเป็นยังไงก็รออ่านวันจันทร์ที่แอปมังงะ plus ก็ได้นะครับผมหรือมันออกวันอาทิตย์ตอนห้าทุ่มอันนี้ก็ยังไม่รู้ต้องรอดูอีกทีนะครับผมว่ามันจะออกตอนไหนแต่หากใครอยากอ่านนะครับผมที่มันจะเป็นแปลแน่นอนของแท้ก็แนะนำว่ามังงะพลัสที่เดียวนะครับอันนี้เราแปลมาให้รีบๆดูก่อนนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ